นี่ครับ นี่ครับ นี่ได้ผลนะครับ วิธีผมนะครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะได้ผล นี่นะครับ ได้ผลนะครับ นี่หนึ่งรังแล้วนะครับ หนึ่งฮังแล้ว อันนี้ผ่านไป 7 มื้อนะครับ นี่ มื้อคืนมันฝนมันตกนะครับ นี่อีกหนึ่งรัง ตัวนี้ฮังก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ 100 กว่าตัว ถ้าเกิดมันฟักหมดนะครับ 100 กว่าตัว เดี๋ยวผมสาขึ้น อ้าว นี่พ้ออีกแล้ว นี่ครับ โอ้ นี่ขึ้นมาไข่สูงครับ นี่ จากน้ำนะ เดี๋ยวผมสิขึ้นไล่เบิ่ง โอ้ นี่ครับ เออ เดี๋ยว อันนี้มันแต่เช้านะครับ ตอนนี้มันตอนเช้า พระอาทิตย์เพิ่งกำลังขึ้นนะครับ ประมาณจัก 7-8 โมงเช้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกะสิมาเล่นสระ <laughs> สิมาหยังนะ เดี๋ยวผมสิบอกครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมให้เบิ่งสระก่อน นี่ครับ สระ ฝนตก 2 มื้อนะครับ สระน้ำเต็มสระผมเลย นี่ พะแยงข้างหลังสีฟ้าๆนั่น ผมจะเลี้ยงหอยปังนะครับ ผมจะเลี้ยงหอยปัง แต่มื้อนี้บ่ได้สิมาสอน มันบ่ได้มาบอกการเลี้ยงหอยครับ สิมาบอกวิธีการดักไข่แมงดาครับ ดักไข่แมงดา แล้วเอาไข่แมงดานี่ไปฟักเองครับ เนื่องจากผมเห็นนะครับ ผมเห็นฝนตกมา 2 มื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยครึมๆมาอีกแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมถ่ายฟ้าให้เบิ่งนะครับ ครึมๆมาอีกแล้วครับ ครึมๆมาแล้วนี่ แมงดา ช่วงนี้แมงดากำลังวางไข่ครับ กำลังสิวางไข่ หน้าหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าว หว่านข้าว ดำนอกดำนาสินะครับ แมงดากำลังสิขึ้นมาวางไข่นะครับ ผมก็สิมีอุปกรณ์ใส่ดักให้แมงดาขึ้นมาไข่นะครับ เป็นอิหยังนะ ไปเบิ่งครับ นี่เลย อุปกรณ์ของผมนะครับ นี่ครับ คือไม้ไผ่ยาวครับ ไม้ไผ่ยาวลำน้อยๆนะครับ จะเฮ็ดแบบใด จะเฮ็ดวิธีใด แล้วเฮ็ดจั่งใดแมงดาถึงสิมาไข่ เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดให้เบิ่งครับ ไปกันครับ ตึ๊บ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  นี่นะครับ นี่ ไม้ไผ่ที่เขาเตรียมมา มันอาจจะบ่พอนะครับสามันใหญ่เดี๋ยวผมสิไปตัดมาอีกข้างหลังนะครับ ผมเฮ็ดกระสังเลี้ยงหอยมันเหลือนะครับผมก็เลยว่าสิเอามาดัก ให้แมงดาขึ้นมาไข่ครับ ไอเดียเจ๋งแม่นบ่ เอาไปเฮ็ดตามได้นะครับอันดับแรกนี่เลยเล่นขอบๆนี่ก่อนเลยครับ นี่วิธีการ ซักมันลงไป <laughs> ซักมันกันครับ ตุ๊ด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  ซักค่อนข้างที่จะแน่นแน่ด้วยครับถ้าเกิดฝนตกลงมานี่ น้ำมันสิขึ้นมาประมาณพี่ครับ ประมาณศอกหนึ่ง แมงดาก็สิขึ้นมาไข่อยู่อีกห่างจากน้ำอีกประมาณ สักคืบครึ่งครับผม ไปทำกันต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าสิได้ผล ตามที่ผมว่าบ่นะครับ นี่โอ้ยลูกหวก หวกมันออกหลายแล้วครับหวกเขียดนะครับนี่หวกเขียด แมงดาก็สิขึ้นมาไข่ เปียก มื้อนี้ผมเปียก2รอบแล้วครับ เฮ็ดกระสั่งรอบหนึง ขึ้นไปกินข้าว เห็นฝนมันตั้งเข้ามาอีกก็เลยไม่เฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งนี่แหละครับ ไป ชึบ นี่นะครับผ่านไป จักมือละ ตั้งแต่ผมเอาไม้ลงนะครับเอาไม้ไปเสียบล่อแมงดาให้มาไข่นะครับ ผ่านไป น่าจะอาทิตย์หนึ่งครับ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับว่ามันได้ผลขนาดไหน แล้วว่ามันได้ผลจริงบ่วิธีการเฮ็ดแบบนี้ ผู้ใดจะเอาไปใส่กะ ได้นะครับวิธีผม เฮ็ดตามได้นะครับ ผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ผมจะไล่ไปตั้งแต่ โอ้เดี๋ยวผมแนมหาเลยดีกว่าครับ ผมจะแนมหาเบิ่งนะครับ แต่ว่า ตอนที่ผมย่างมานี่มันค่อนข้างที่จะมีอยู่นะครับ ผมจะแนมหาเบิ่ง พากันไปเบิ่งครับ เสา2เสา3ผ่านไป ตอนนี้12อุ้ยมีอยู่ฟังหุ่นมีอยู่ครับ ฟังผีมี เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งฟังผีก่อนครับ เจอแล้วครับ1ลัง1หัง1หัง เห็นป่ะครับนั่นๆ ถ่ายเบิ่งนะครับ นี่1ลังอู้หังนี่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ นี่ครับนี่ได้ผลนะครับวิธีผมนะครับอู้ ค่อนข้างที่จะได้ผล นี่นะครับ ได้ผลนะครับ นี่หนึ่งรังแล้วนะครับ หนึ่งฮังแล้ว เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งอีกนะครับ โอ้ ตัวนี้เลิกนะครับ อันนี้สิเคียงเอิกผมล่ะ ค่อนข้างที่มาไข่น้ำลึกครับ หนึ่งรัง อันนี้บ่มีนะครับ ผ่านไปหลายเสาแล้วบ่เห็นครับ นี่พ้ออีกแล้วครับ นี่ นั่นแหละ เหลืองๆ นี่แหละครับ หม่องเหลืองๆ นี่เลย โอ้ ผักบุ้ง ผักบุ้งหลายครับ เดี๋ยวก่อน อันนี้ผ่านไป 7 มื้อนะครับ นี่ มื้อคืนมันฝนมันตกนะครับ นี่อีกหนึ่งรัง ตัวนี้ฮังก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ 100 กว่าตัว ถ้าเกิดมันฟักหมดนะครับ 100 กว่าตัว เดี๋ยวผมแนมเบิ่งข้างหลังก่อน มีบ่ บ่มี อ่ะ ไปต่อได้ครับ เป็นฮังที่สองแล้วนะครับ รังที่สอง รังที่สอง นี่พ้ออีกแล้วหนึ่งฮังครับ ไอ้ไข่เหลืองๆ นี่เป็นไข่เขียดนะครับ ไข่เขียด ไอ้เขาเอิ้นเขียดอิหยัง เขียดขายาวๆ ครับ โอ้ ฮังนี้มันฮังน้อยครับ นี่ ฮังนี้มันฮังน้อย รังเล็ก รังเล็ก นี่ โอ้ ใส่ได้ครับ ใส่ได้ วิธีการล่อให้แมงดามาไข่นะครับ อ้าว นี่พ้ออีกแล้วครับ นี่ครับ เสานี่ครับ พ้ออีกแล้ว อันนี้ฮังที่สามนะครับ อันนั้นฮังที่สี่ครับ เดี๋ยวผมเบิ่งเสานี่ก่อน มีบ่ ฮังที่สี่ เสานี่บ่มี อ่ะ นี่ครับ รังที่สี่ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไกลๆ นะครับ นี่ รังที่สี่ ได้ผลนะครับ เอาไปเฮ็ดตามได้นะครับผม ละสำหรับไผที่บ่มีทุน หรือว่าไปเจอแหล่งน้ำ ลักษณะแหล่งน้ำที่แมงดาสิอยู่นี่ค่อนข้างที่จะฮกนะครับ ฮก หญ้าหลาย แล้วเฮาเอาไป เอาไม้จั่งซี้นะครับ ไปสักไว้ เป็นไม้อิหยังก็ได้นะครับ สักขึ้น อ้าว นี่พ้ออีกแล้ว นี่ครับ โอ้ นี่ขึ้นมาไข่สูงครับ นี่ จากน้ำนะ เดี๋ยวผมสิขึ้นไล่เบิ่ง โอ้ นี่ครับ เออ เดี๋ยว อันนี้มันแต่เช้านะครับ ตอนนี้มันตอนเช้า พระอาทิตย์เพิ่งกำลังขึ้นนะครับ ประมาณจัก 7-8 โมงเช้านี่แหละ นี่ เห็นบ่ครับ โอ้ อันนี้ฮังใหญ่ยาวครับ ใหญ่ยาว เห็นบ่ อุ้ย ตัวนี้ฮังที่เท่าใดล่ะ โอ้ย ผมลืมครับ นับเอาเด้อครับ <laughs> ผม นับเอา เอาไปเฮ็ดตามได้นะครับ เอาไปเฮ็ดตามได้ เอาไปทำตามได้ เอาไปเฮ็ดตามได้นะครับผม ผู้ใดอยากเลี้ยงอยากหยังบ่มีทุนหรือว่าจั่งใดกะเฮ็ดตามวิธีผมได้นะครับ ตามวิธีผมได้ เอาไปขยายเอาเอง ไอ้กระสังนี่ข้างหลังนี่ผมจะเลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงหอยปัง จะลงหอยปัง แต่ว่าไอ้น้ำผมมันยังบ่ทันได้นะครับ ไอ้มันปล่อยหอยปังเปอร์เซ็นต์ตายมันก็สิมีหลาย นี่พ้ออีกแล้วครับ นี่ อู้ ตัวนี้ไข่สูงครับ ไข่สูง เอ้า อันนี้มันเป็นอีหยังนี่ นี่ครับ นี่ มันคืออะไร มันคือหนอนมากินไข่แมลงดาบ่ นี่เบิ่งครับ อู้ ตัวนี้หลายแฮงครับ ถ้าเกิดมันฟักหมดนี่นะครับ อีหลีครับ ทำเงินให้เฮาได้หลายแท้ครับผม ผู้ใดที่ว่ากลับมาอยู่บ้าน เจอภัยโควิด เจอเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผม กลับมาตั้งหลักอยู่บ้านแล้วบ่มีหยังสิเฮ็ด เฮาก็ลองมาหาเฮ็ดอันนี้เบิ่งครับ เกษตรผสมผสาน หรือว่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่นา แต่ว่าเลี้ยงปลานี่ผมบ่แนะนำให้เลี้ยงนะครับ เพราะว่ามันมีแต่อยู่ทุนกับขาดทุนนะครับ เฮาสู้หัวอาหารเขาบ่ไหว แล้วก็เฮาขายให้พ่อค้าคนกลางนี่มันบ่ได้ราคาครับ นอกจากเฮาขายเองมันถึงจะได้นะครับ ตามนี่บ่มีนะครับ นี่ ตามกระสังที่ผมจะเลี้ยงหอยนี่บ่มี บ่มี โอ้ย หอยเชอรี่มาไข่จั่งใดนี่ หอยเชอรี่ผมจะเก็บออกนะครับผม ถ้าเกิดผมเห็นผมจะเก็บออกหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็สิมีหลงเหลือแหน่ แต่ว่าไอ้พะแยงผมนี่บ่ได้อ้อมไว้หมดนะครับผม เทื่อฝนตกน้ำท่วม อ้าว นี่ แมงดามาไข่อยู่หม่องนี้อันหนึ่งครับ นี่ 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 เห็นบ่ครับ นี่ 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 โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยหลายครับ นี่ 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 โอ้ จักไข่แล้วเนาะครับ ขอให้ ขอให้ท่านผู้ชมนี่ <laughs> นับกันเอาเองนะครับผม ผมจำบ่ได้แล้ว จำบ่ได้ละ แต่คนมันได้ผลแท้ครับนี่เฮ็ดวิธีผม เจอผัก เจอหยังนี่ อู้ แต่หอยเชอรี่นี่ ผมบ่เอานะครับ แต่ผมทำลายทิ้งครับ แต่ว่าสิเลี้ยงอยู่ครับ แต่ว่าผมสิเลี้ยงหอยปังไหมครับ จะเลี้ยงหอยปัง โอ้ มีปลานำ ปลามากิน เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมทำลายทิ้งก่อน อึบ อึบ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง ย่างเบิ่งฝั่งพี้นะครับ ฝั่งพี้ 7 มื้อนะครับผม ที่ว่าผมเสียบไว้อยู่หม่องนี้ 7 หรือ 8 มื้อนี่แหละครับ ผมก็บ่ได้นับเนาะ เพราะว่าผมติดไอ้งานศพ งานศพของพ่อผมนี่แหละครับ งานศพของพ่อผมเพิ่นถืกรถชนเสียชีวิตนะครับ แต่ว่าคนชนกะหนีนะครับ หนีบ่ให้ความช่วยเหลือ <laughs> บ่ให้ความช่วยเหลือ ผมกะ <laughs> ต้อง โอ้ เอา ขอบ่เว้าดีกว่าครับผม เขาชนแล้วหนีกะส่ำนั้นครับผม บ่มีนะครับ อันนี้บ่มี จั่งใดก็เป็นกำลังใจผมนำแหน่เด้อครับผม กดไลค์กดติดตามให้ผมนำครับ อันนี้ก็บ่มีนะครับ ฝั่งพี้น่าจะบ่มีครับ มีบ่ แต่ว่าค่อนข้างน่าจะมีนะครับผม เพราะว่าลักษณะมีหญ้ามีหยังนี่ซะส่วนหลายครับ มีหญ้าซะส่วนหลายเนาะ อันนี้ก็บ่เห็นครับ โอ้ อันนี้ไม้มันหลุดครับ ผมปักบ่แน่น มันท่อนใหญ่ครับ มันท่อนใหญ่แล้วผมปักบ่ได้นี่ อ๋อ สิแนมเห็นกันบ่ล่ะครับ มันหยอด อ๋อ นี่ เจอหนึ่งไข่ครับ เจอหนึ่งไข่ นี่ครับ นี่ โอ้ แสดงว่าในสระผมนี่มันแมงดามีหลายครับ แสดงว่าในสระผมนี่แมงดามีหลาย ตอนนั้นสระนี่มันหกนะครับ มันหก หกเลย หกเลยแหละ แล้วผมได้มาเกี่ยวหญ้าออก เกี่ยวหยังออกนะครับ แต่ว่ามันก็เกี่ยวออกบ่เหมือนดอกครับ มันเป็นไอ้ต้นอันนี้ไหมครับ เขาเอิ้นต้นอิหยังเกาะ ไอ้ต้นแห้วครับ หน่วยแห้ว ต้นแห้ว มันเกิดหลายครับ เต็มสระผมเลย อันนี้ก็บ่มีนะครับ เจออีกแล้วครับ เจออีกหนึ่งไข่ หนึ่งไข่ เสานี้บ่มี นี่นะครับ เจออีกหนึ่งไข่นะครับ โอ้ นี่ไข่ก้อนนี้ใหญ่แฮงครับ โอ้ ใหญ่ ลักษณะแมงดาสิมาไข่นี่ เห็นบ่ครับ นี่ ลูกฮวก มันมีฮวกหลายครับ เดี๋ยวมันก็สิเป็นเขียด พอมันกลายเป็นเขียดน้อยๆ แล้ว แมงดาตัวนี้มันก็สิฟักลงนะครับ ฟักลงปุ๊บนี่ พวกเขียดหรือว่ามันยังบ่ทันเป็นเขียด มันยังเป็นลูกฮวก ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่นี่นะครับ มันก็สิได้กินพวกนี้นะครับผม นี่แหละคือลักษณะแมงดามาวางไข่ เพราะว่ามันอาหารมันมีหลายนะครับ อาหารมีหลาย แล้วก็ลูกของแมงดามันออกมาแล้วปุ๊บนี่ โอกาสรอดมันก็มีหลายครับผม แมงดามันจึงมาไข่ มาทำการวางไข่ในจุดนั้นนะครับ จุดที่ว่ามีอาหารที่ว่าเพียงพอกับลูกเขา กับลูกของแมงดานะครับ แล้วก็โตแมงดานำเนาะ นี่ละ มันก็สิเป็นรูปแบบนี้แหละครับ นี่ เหมิดเสาแล้วนะครับ เหลือสามเสานี่ เดี๋ยวผมจะย่างเบิ่งครับ บ่มีแล้วครับผม นี่แหละครับ วิธีการล่อแมงดาก็สิเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ หรือว่าไผมีวิธีการแบบอย่างอื่นก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมก็สิได้แบบจั่งใดแลกเปลี่ยนความคิดกันดีกว่าเนาะ เอาเป็นแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ ความคิดอันนี้มันเป็นความคิดของผม มันเป็นอันนี้ของผม ผมก็มาถ่ายให้เบิ่ง เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ความรู้ เฮามีหยังเฮาก็แชร์ความรู้กันนะครับผม มีจั่งใดก็คอมเมนต์บอกผมนำแหน่เด้อครับผม เดี๋ยวแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิไปเดินเรื่องให้ของพ่อผมก่อนเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจครับ บ๊ายบาย